อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนค่ะ โอ้โหทุกคน วันนี้นะคะ เช้าที่สดใสมากๆจริงๆเลยทุกคนเห็นอะไรไหมคะ โหย มีอะไรว่ายวนเวียนไปหมดในแม่น้ำค่ะทุกคน นั่นไม่ใช่ ดูเหมือนว่าจะเป็นนาคหรือเปล่า อ่ะไม่ใช่ตัวเงินตัวทองไหมเอ่ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ใครนะคะที่ <laughs> ตื่นเช้าๆในวันหยุดนี้นะคะ ก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศยามเช้า ท้องฟ้า ต้นไม้ สายน้ำนะคะ นี่คือเวลาหกโมงตรงค่ะ โจก็มาตามนัดค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เช้าๆยามอากาศสดชื่นแบบนี้ทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราก็มานั่ง ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ไม่ทันอีกแล้วค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะพอดีวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะคะ ก็อาจจะตะโกนเสียงดังนิดนึงนะคะ คือตะโกนดังมากๆเลย ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไปในไลฟ์หรือเปล่าอะคะ ทุกคน ทุกคนก่อนที่เราจะมาคุยเรื่อง การขอบคุณนะคะ เรามาขอบคุณธรรมชาติกันสักหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋าคือธรรมชาติเนาะเขา สร้างอะไรมาที่สวยงาม นี่โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้าง สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้า มาค่ะมาค่ะมาค่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะมีเวลาไม่เกินสิบห้านาทีของแต่ละวันวันนี้นะคะโจมีความสุข ที่จะมาบอกให้ทุกคนนะคะ ชวนวันนี้วันหยุด หลายๆคนนะคะถ้าใครอยู่ที่บ้านนะคะไม่รู้จะทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อตัวเองนะคะทุกคน ตื่นนอนตอนเช้า เป็นพรุ่งนี้กันแล้วกันนะคะวันนี้อาจจะไม่ทันหรือถ้าเกิดใครทันนะคะลองทำดูนะคะใครที่อยู่บนเตียงตอนนี้หรือเพิ่งจะเริ่มลืมตาขึ้นมาทุกคนฟังไรโจ้แค่สิบห้านาทีลองทำดูนะคะคุณจะรู้สึกซาบซึ้งนะคะรู้สึกมีความสุขภายในจิตใจแน่นอนค่ะอันนี้คือยอมรับนะคะว่ามีจริงนะคะทำจริงนะคะได้รับจริงค่ะทุกคนขึ้นหัวข้อไว้วันนี้ ขอบคุณล่วงหน้าคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะก็อยากจะบอกว่าการขอบคุณล่วงหน้าเนี่ยเขามีมานานแล้วทุกคนน่าจะเคยได้ยินหรือว่าใครที่อายุเยอะๆสมัยนี้ไม่แน่ใจว่าน้องๆหลานๆนะคะรู้กันไหมว่าเมื่อก่อนนะคะคนไทย แต่เดี๋ยวนี้บางภาคบางจังหวัดอ่ะก็น่าจะทำกันคืออะไรเหรอคะก็ทุกคนพิธีกรรมขอฝนไง คนนึกออกไหมการที่เรา เอ่อขอบคุณ ฝนใช่ปะเขามีการแห่นางแมวแล้วก็ทุกคนก็อยากจะให้ฝนตก เพราะว่าวันนั้นอาจจะเป็น แล้ง ปีไหนๆไม่รู้อะที่ประเทศไทยอะเกิดแล้งใช่ไหมคะก็มีประประเพณีหรือว่ามีพิธีกรรมในการขอฝนนะคะก็นั่นแหละค่ะคือการขอบคุณล่วงหน้าเสร็จแล้วเป็นไงคะผลลัพธ์ฝนตกจริงไหมเออนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะว่าการขอบคุณล่วงหน้าผลลัพธ์ก็จะตามมาทำไมโจ้ถึงตั้งหัวข้อให้ทุกคนขอบคุณล่วงหน้าเพราะโจ้เชื่อมั่นนะคะว่ามีอีกหลายๆคนนะคะที่มีเป้าหมายหรือมีความต้องการที่อยากจะได้ สิ่งที่เราปรารถนา แต่มันอาจจะช้าหรือไม่รู้วิธีทำอย่างไรนะคะโจก็ได้ ความลับ เคล็ดลับมาบอกกันวันนี้นะคะหวังว่าวันนี้ค่ะน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านหลายๆคนนะคะไม่เสียเงินค่ะไม่เสียเงินเลยแค่คุณกล่าวคำขอบคุณทุกเช้าทุกเช้าตื่นลืมตานี่ทุกคนยิ่งใครนะคะมาอยู่ตรงนี้นะคะโอ้โหบรรยากาศสดชื่นและรู้สึกจะซาบซึ้งกับธรรมชาติสามารถกล่าวโดยความทุกคนผม <laughs> ผมเหมือนจะตั้งกระบังนะคะจะเป็นนางงาม <laughs> รับรับมงกุฎลงยังไงอย่างนั้นเลยนะคะทุกคนอย่างนี้ค่ะให้ทุกคนพูดนะคะขอบคุณสามครั้งขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่คุณต้องการ ว่าจะเป็นเงินทอง ความสัมพันธ์กับพ่อแม่พี่น้องแฟน การงานหน้าที่การงานนะคะคุณต้องการอะไรอะคะคุณต้องการอะไรคุณก็กล่าวไปเลยค่ะถ้าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวใช่ไหมคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณถ้าเราอยากจะได้ อะไรดี อ๋อสิ่งของจากคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดเป็นน้องๆอยากจะได้เกมเกมใช่ไหมคะขอบคุณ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 คุณแม่นะที่ซื้อเกมมาให้ ทำให้ลูกนะคะมีความสุขในวันพักผ่อนหรือว่า พักจากสายตาในการทำรายงานทำการบ้านอะไรอย่างนี้นะคะคือขอบคุณสามหนแล้วก็กล่าวสิ่งถึงบุคคลนั้นๆแล้วก็ตามสิ่งของที่คุณต้องการเสร็จแล้วก็พูดขอบคุณขอบคุณขอบคุณแต่ความรู้สึกจะต้องตามมาด้วยหลังจากที่กล่าวแล้วว่าคุณน่ะได้รับจริงๆแล้วจินตนาการเป็นเหตุการณ์ที่คุณนะคะอยู่ในเหตุการณ์นั้นกำลังจะรับของจากคนที่คุณกล่าวคำข้อคำที่คุณ พูดเมื่อกี้คุณพูดถึงใครแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่าโหยคุณแม่นะคะกำลังจะซื้อของขวัญในห้างสรรพสินค้ายื่นมาให้เราแล้วเราก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทำอย่างนี้อะค่ะไปทุกวันทุกวันทุกวันแล้วคุณลองดูนะคะว่าคุณได้ผลลัพธ์ไหม เงินนี่โจ้นะคะและทุกคนหลายคนนะคะต้องการ นะคะแต่ความต้องการภายในจิตใจของเราอะค่ะทุกคนอย่าเอาความรู้สึกอยากมีอยากได้และกล่าวแล้วห้ามสงสัยเด็ดขาดว่ามันจะได้จริงหรอมันจะเมื่อไหร่จะมา คืออย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะกล่าวแล้วก็รู้สึกว่าได้รับจริงๆเฮ้ยมันจะทำให้เรารู้สึกฟินรู้สึกอินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้รับแล้วว่าดีใจสุดๆเลยค่ะคุณแสดงความรู้สึกไปเลยว่าคุณกำลังได้รับและรับแล้วคุณก็ดีใจมากๆดีใจมากๆที่ได้รับสินค้าหรือว่ารับของตัวนั้นไปแล้วแล้วรู้สึกว่าสนุกสนานกับเขาอะค่ะทำอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะจะว่าประมาณเจ็ดวันบางคนก็ได้เร็วนะถ้าใคร จูนจิตอารมณ์เข้าถึงจริงๆมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยจริงๆนะคุณ แต่ สิบสี่วันน่ะ น่าจะได้ผลลัพธ์เกิดขึ้นนะคะอ่าและที่สำคัญนะคะใครที่อยากได้เงินหมื่นเงินแสนทุกคนลองเอาวิธีนี้ไปทำดูสิคะว่าคุณได้ไหมนะคะแต่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปอ่ะ มันเกินกำลังอะค่ะอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งของทั้งหมดนะคะมันมาจากเราทุกคนค่ะเดี๋ยวขอตัดภาพไปที่นกนะคะคือนกตัวใหญ่มากกำลังบิน โอ้ทุกคน นกอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ใหญ่ นี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> ก็ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะเห็นอะไรก็อยากจะแบ่งปันเนาะเผื่อใครแบบว่าโอ้โหหาไม่ได้นะคะโอเค ตะโกนอีกแล้วคืออาจจะใช้ไม้เซลฟี่ไกลตัวเองนิดนึงนะคะ อ่ะโอเคทีนี้นะคะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าก่อนไลฟ์นี้นะคะโจ้ได้พูดถึงเรื่องของการที่เรานะคะไม่ตัดสินใครในแต่ละวันนะคะทุกคนยังปฏิบัติกันอยู่ไหมคะอย่าลืมนะคะคุณพูดทุกวันทุกวันเลยนะคะจะทำให้เรานะคะไม่เอาสมองไปปรุงแต่งไป เอ่อเรียกอะไรอะเอาตัวเองอะไปหลวมอยู่ใน อารมณ์กับความรู้สึกของคนที่เรารับรู้เรื่องราวของเขามาทำให้เราอะจิตของเราอะครุ่นคิด ทำให้เราเกิดความเรียกอะไรอะ ความทุกข์ความกังวลใจกับเขามากๆค่ะเรานะคะไม่ต้องไป ไปอินกับเรื่องราวของเขาที่เป็นเรื่องของลบๆอะเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกแย่ตามไปด้วยนะคะอย่าไปตัดสินใครและอย่าตัวเองเข้าไปจมกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวค่ะแต่เรากำลังจะทำให้ตัวเองนะคะเป็นคนที่มีความสุขและเราอะค่ะจะต้องถ่ายทอดความรู้สึกของเราอะบอกต่อแล้วก็ช่วยเพื่อนของเราด้วยให้เขาอะค่ะหลุดพ้นจากเรื่องราวทุกข์ต่างๆที่เขาประสบอยู่โดยการดึงเขามาเปลี่ยนเรื่องคุยนะคะพยายามดึงเรื่องดีๆมาคุยกันอย่าสนทนาให้เขาไปนึกถึงเรื่องราวที่เขากำลังเศร้าหมองให้เขากำลังมีปัญหาอยู่นะคะ นะคะอันนี้คือการไม่ตัดสินสิ่งใดๆและก็ไม่ต้องทำให้ตัวเองนะคะไปจมอยู่กับเรื่องลบๆนะคะโจ้อยากจะให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆทุกๆคนบนโลกใบนี้เลยนะคะได้ปฏิบัติสิ่งที่โจ้กำลังทำอยู่นะคะต้องการอยากจะมาสื่อให้รู้นะคะว่าวิธีที่เรานะคะมีความสุขมันอยู่ที่จิตภายในเรานะคะสร้างจิตของเราจากภายในลดอัตตาตัวเองลง คนที่คิดแต่ลบมีอัตตาตัวเองมีแต่โทษคนอื่นทั้งหมดโจ้กำลังพูดถึงตัวโจ้เองค่ะทุกคนแต่ตอนนี้ทุกคนข้างหลังมีนกด้วยนะ เห็นไหมอ่ะ สวยงามไม่เห็นเนาะ <laughs> ใจก็อยากจะให้ดูวิวอีกใจก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวนะคะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนนะคะให้มีความสุขกับชีวิตคือโจ้อะค่ะได้แล้วอะค่ะอยากจะให้ทุกคนได้เหมือนกันนะคะชีวิตมันมีแค่นั้นจริงๆค่ะทุกคนขามันไม่ได้มีอะไรที่ยากไปกว่านี้เลยทุกสิ่งถ้าเกิดเราคิดได้นะคะมันจะทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ โลกนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น และมันจะดีกว่าไหมถ้าเราให้คนที่เรารักนะคะ เป็นแบบเราอะค่ะนะคะเป็นแบบเราอืมอ่า วันนี้นะคะก็อยากจะมาเชิญชวนให้คนคิดถึงเรื่องดีๆตื่นเช้าขึ้นมาเจอแต่สิ่งดีๆนะคะมองโลกในแง่ดีและทำอะไรดีๆให้กับตัวเองและคนที่คุณรักและอย่าลืมนะคะแบ่งปันเรื่องราวต่างๆนี้นะคะแชร์ให้ถึงคนที่เขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตนะคะเรื่องของภายในจิตใจนะคะมันจะทำให้โลกภายนอกของเราดีด้วยถ้าจิตใจของเราดีนะคะคิดนะคะจิตใจของเราสงบไม่เอาเรื่องที่ลบๆเรื่องที่มันครุ่นคิดที่ทำให้ชีวิต คิดแต่เรื่องร้ายๆมันจะทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ ดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาทำงานก็มีความสุข พอทำงานมีความสุขเจ้านายรักเพื่อนร่วมงานรักนะคะก็อย่าลืมขอบคุณนะคะสิ่งที่เราจะขอบคุณคือไม่มีทางเลือกขอบคุณอะไรทั้งสิ้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวเราทุกคนสามารถขอบคุณได้ทั้งหมดทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทุกคนลองทำดูสิคะขอบคุณคนในครอบครัวขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ขอบคุณลูกขอบคุณแฟนสามีภรรยา ป้าน้าอาอะไรก็แล้วแต่ที่บุคคลเหล่านั้นได้ทำให้เรานะคะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าลืมขอบคุณและขอบคุณงานที่คุณทำอยู่ขอบคุณที่เขาช่วยให้เรามีชีวิตมีกินมีใช้มีเงินมีทองเกิดขึ้นมีงานทำนะคะจะทำให้ชีวิตคำทำงานของคุณนะคะเรียกอะไรได้รับแต่สิ่งดีๆแล้วก็มันจะง่ายๆสบายๆเลยนะคะมันจะไม่ยุ่งยากไม่ปวดสมองเลยค่ะโอเคไหมคะและที่สำคัญนะคะเงินค่ะขอบคุณเงินด้วยนะคะเพื่อที่การขอบคุณของคุณนะคะคุณจะได้รับเงินมาโดยที่คุณไม่รู้ คุณรู้ไหมคะว่า สิ่งที่คุณได้รับอะไม่ว่าจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆคือคุณอย่าไปวัดที่มูลค่านะคะนั่นคือรางวัลจาก จากอะไรอะจากพระเจ้า <laughs> พระเจ้าก็คือตัวเรานะคะตัวเรานะคะ จิตภายในของเราเนี่ยค่ะเป็นตัวที่จะเรียกอะไรอะสะท้อน คือถ้าเราคิดอะไรไปอะสิ่งที่เราได้รับมันจะสะท้อนกลับมาหาเราถ้าเราคิดลบคิดร้ายมันก็จะเจอเรื่องนั้นกลับมาหาเรามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราเอาเรื่องดีๆเข้ามาแล้วมันสะท้อนเอาเรื่องนั้นๆเข้ามาหาเราอีกเขาบอกว่าอะไรที่เหมือนกันมันจะดึงดูดเข้าหากันใช่แล้วค่ะถ้าเราคิดเรื่องเงินออกไปเงินก็จะกลับมาหาเราถ้าเราคิดเรื่องความรัก ความรู้สึกความเมตตาถ้าเราให้ความเมตตาออกไปเราก็จะได้รับความรักความเมตตากลับเข้ามา คิดอะไรได้อย่างนั้นอันนี้คือเป็นหลักของโอ้โหทุกคน หลักพุทธศาสนาด้วยแล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วยโอ้โหนกเขากำลังพาเลทกันแบบว่าเยอะมากค่ะทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนเห็นอะไรไหม โอ้โหเรียงแถวกันมาเยอะแยะเลย อ่าโอเคค่ะวันนี้ก็สิบห้านาทีครบตามที่โจ้สัญญากับทุกคนไว้ว่าเช้าหกโมงทุกวันนะคะเราก็ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันโอ้โหมาอีกฝูงแล้วค่ะทุกคนคือดูสิคะตัวใหญ่มากเลยนะ นี่ค่ะบรรยากาศ โอ้โหสวยงามโอเคค่ะก่อนจบไลฟ์นี้นะคะก็ให้ชมบรรยากาศยามเช้านะคะอรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะคะวันนี้อย่าลืมนะคะทานอาหารที่ประโยชน์ออกกำลังกายแล้วก็อย่าลืมค่ะสวมแมสนะคะเพื่อป้องกันโรคโควิดที่ระบาดในช่วงนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีแต่ความโชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน เย้ สวยงาม